Botox 50 ยูนิตสามารถฉีดตรงไหนได้บ้าง สวัสดีค่ะหมอหน่อยเองนะคะ หลายคนสอบถามเข้ามานะว่า Botox 50 ยูนิตที่มีโปรโมชั่นอยู่เนี่ยสามารถฉีดตรงไหนได้บ้าง ฉีดทั่วหน้าเลยได้ไหม จริงๆแล้วต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า 50 ยูนิตจริงๆไม่ได้เยอะนะคะ เป็นเหมือนครึ่งหนึ่งของโดสที่ต้องใช้ทั่วหน้านะ โดยปกตินะคะ 50 ยูนิตจะใช้ตรงไหนได้บ้าง 50 ยูนิตนะคะจะสามารถแก้ปัญหาริ้วรอยบริเวณครึ่งบนของใบหน้าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอบดวงตานะคะ ก็คือตีนกานั่นเอง หรือว่าบริเวณรอยย่นตรงหน้าผาก หรือว่าหัวคิ้ว ตรงนี้นะคะสามารถที่จะเก็บได้ด้วย 50 ยูนิตค่ะ เพราะว่าปกติตีนกาก็ใช้ประมาณข้างละ 10-15 ยูนิต หน้าผากก็ใช้ประมาณข้างละ 12-15 ยูนิตนะคะ แล้วก็หัวคิ้วก็ใช้ประมาณ 10 ยูนิตค่ะ ดังนั้นก็คือ 50 ยูนิตสามารถแก้ปัญหาได้ แล้ว 50 ยูนิตนะคะ ก็จะสามารถแก้ปัญหาครึ่งล่างของใบหน้าได้นะคะ โดยการฉีดกรามนั่นเอง หรือว่าใช้ลิปหน้าก็ได้ แต่โดยปกตินะคะ กรามของคนเราส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้โดยค่อนข้างเยอะ โดย